สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียน AI วิทยาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครที่ป๊อปที่สุดในโรงเรียนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าชื่อน้องอะไรคะหนูเป็น FC รายการพี่นะคะ ชื่อจิราฟาเอเลสเต้ค่ะ หนูว่าใครในโรงเรียนที่ป๊อปที่สุด หนูคิดว่าพี่ทุงทุงซาฮุราชั้นม .5/7 ค่ะทำไมถึงคิดอย่างนั้นคะ หล่อเท่ตัวสูงล่ำค่ะ เห็นเขาแล้วแบบกรี๊ดค่ะชักจะอยากเจอแล้วสิ เดี๋ยวเราไปถามคนอื่นกันต่อบ้างนะคะ ไม่ทราบชื่อน้องอะไรคะอันนี้จะเอาไปออกใน TikTok ปะคะ ใช่ค่ะ ไปออกช่อง TikTok พี่เอง ชื่อเบอร์บาลอลี่ลูลีลอลี่ค่ะ น้องคิดว่าใครที่แบบหล่อเท่ที่สุดในโรงเรียนคะ พี่ทุงทุงซาฮูราชั้นม .5 ค่ะ ชื่อนี้อีกแล้วนะคะ คือพี่อยากเห็นหน้ามากตอนนี้ทำไมหนูถึงคิดว่าเขาแบบดูจีหล่อที่สุดคะแบบพี่เขาแบบสูงเลยสเปคเลย พี่คะหนูชอบพี่ค่ะถ้าพี่มาเห็นนะคะหนูชอบพี่นะคะ หนูอยู่ม.2ค่ะ เจ็บทรงนิดนึงนะจ๊ะ <laughs> รบกวนพี่ตัดตรงเมื่อกี้ออกก่อนได้ไหมคะ พี่ต้องถามฝ่ายตัดต่อกันนะคะ ถ้าเกิดว่าฝ่ายตัดต่อตัดออกก็ตัดออก แต่ถ้าเขาไม่ตัดออกก็ <laughs> จะไปโผล่ในคลิปนะคะพี่หนูเขินเดี๋ยวเขาก็รู้ เดี๋ยวเรามาถามน้องคนต่อไปกันเลยค่ะพี่ทราบว่าชื่อน้องอะไรคะ
สวัสดีค่ะวาเลรีนาคาปูชิน่าค่ะ
น้องคิดว่าใครหล่อเท่ที่สุดในโรงเรียนเราพี่ทุงทุงซากุระชั้นม.5 ค่ะเฮ้ยชื่อเดิมอีกแล้ว ทุงทุงซากุระชั้นม.5 เพราะอะไรคะหล่อมากหุ่นนักกีฬาค่ะ สุดๆไปเลย ถ้ามีคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามหากันค่ะว่าทุงทุงซากุระชั้นม.5 หน้าตาเป็นยังไงจะหล่อล่ำขนาดที่เขาพูดกันหรือเปล่า
เมื่อคนเรียกชื่อฉันผิดไม่แผ่ว
นี่น้องนุ่นน้องนุ่นมาช่วยพี่ตรงนี้หน่อย
อุ่นค่ะ ไม่ใช่นุ่น
เออโอเค น้องนุ่นมาเร็วมาเร็วมาเร็วก็บอกอยู่ว่าชื่ออุ่น นุ่นจ๊ะช่วยพี่นิดนึง ชื่ออุ่นค่ะคุณพี่จะนุ่นจะอุ่นก็เหมือนกันนั่นแหละสระนุนเหมือนกันนะนอนหนูกับออ่างมันไปเหมือนกันตอนไหนคะคุณพี่แล้วสระนุนมันคืออะไร เมื่อคนยุคโบราณหลุดมาในยุคปัจจุบันเกาหลีเกาใจสุดๆไปเลยอะฟิลเตอร์เนี้ยคันเหรอจ๊ะจะให้เกาให้ใช่ไหมจ๊ะแต่ว่าไม่สามารถเกาตรงใจได้นะจ๊ะช่างมันเถอะ แต่วันนี้ฉันยมมากเลยอะยมเหรอจ๊ะยมมาบาลเหรอจ๊ะหรือว่ามะยมจ๊ะอยากได้ยมอะไรจ๊ะจะปั่นถูกไหมนี่ถ้าเป็นเพื่อนนี่โดนด่าฉ่ำไปแล้วนะจ๊ะปั่นเหรอจ๊ะอะไรคือปั่นเหรอจ๊ะแล้วฉ่ำนี่คือยังไงจ๊ะคือผลไม้เหรอจ๊ะอยากกินแบบฉ่ำๆหรือจ๊ะสงสัยจะของแท้ซะแล้วเจ้คนนี้อะไรนะจ๊ะอีกทีได้ไหมจ๊ะมีใครอยู่แถวนี้ไหมจ๊ะช่วยหน่อยจ๊ะจะตุยเย่แล้วจ้าพูดภาษาคนได้ไหมจ๊ะพอดีว่าไม่เข้าใจอะไรเลยนะจ๊ะลำไยสุดๆนี่มันเกิดอะไรขึ้นอ๋ออยากจะกินลำไยก็ไม่บอกเจ้าแล้วไปพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้
เมื่อแม่ฉันขับรถ เปิดเครื่องจักรพลังด่า
ข้างหน้าไม่มีรถสักคันทำไมไม่รู้จักแซงไปเนี่ยฮะไอ้คะน้าหมูกรอบไอ้คะน้าปลาเค็มกล้าดียังไงเนี่ยมาตัดหน้ารถฉันนะฮะ
แม่จ๋าหนูกลัวไปหมดแล้วนะ
ขวาก็ว่างก็แซงไปสิจะมาต่อตูดทำไมเนี่ยไอ้นี่ก็ขับอย่างกับหาบ้านเช่า รีบหน่อยได้ไหมคะคนอื่นเขารีบค่ะไอ้นี่ก็ขับแช่ขวาอยู่นั่นแหละคนอื่นเขารีบเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แม่ทำไมแม่ขับแบบนี้ล่ะ
นี่แกไม่ใช่คนขับนี่เงียบปากไปเลยนะ มันไม่ใช่ขับกันง่ายๆหรอกแหม รถคนไทยอะเห็นไหมว่าเขาขับกันน่ากลัวจะตายอะ
แม่จ๋าขับให้มันดีๆหน่อยได้ไหมล่ะ
นี่ฉันขับรถมาตั้งกี่ปีแล้วอย่าบ่นมากได้ไหมมาขับเองเลยไหมล่ะโอ๊ยแล้วดูตาคนนี้ขับรถเป็นหรือเปล่าคะเนี่ยซื้อใบขับขี่มาเหรอประเทศไทยนี่มันฝนตกรถติดจริงๆสภาพฉันแต่ละวันเช้าวันไปโรงเรียน ตื่นตื่นตื่นไปโรงเรียน
แม่จ๋า ขอนอนต่ออีกหน่อยได้ไหมไม่ไหวแล้ว
ไม่ต้องเลยตื่นเดี๋ยวนี้ตอนกลางคืนไม่รู้จักนอนพอตอนเช้าไม่รู้จักตื่น
เช้าวันหยุด
ทำไมตื่นเช้าแบบนี้ล่ะลูกวันนี้ไม่ไปโรงเรียนไม่ใช่หรอ
อ้าวก็ต้องตื่นแต่เช้าสิแม่วันหนึ่งเวลามีน้อยจะตายหนูจะได้เอาเวลาไปเล่นเกมดู TikTok แถมยังได้ไปดูซีรีส์ทำนั้นทำนี้อีกตั้งเยอะแยะตื่นสายก็อดทำหลายอย่างเลยนะแม่
แม่ทีวันไปโรงเรียนไม่เห็นจะตื่นแบบนี้บ้างแล
ก็ตอนไปโรงเรียนมันก็ไม่ได้ดูทีวีไม่ได้เล่นเกมแบบนี้ไงแม่ถามได้
จ้าประเสริฐเด็ก
ตอนกลางคืนทุกคืนยังไม่ได้นอนเอ้ยพอตกกลางคืนแล้วตาก็ไม่หลับซะงั้นนะตอนเช้าไม่เคยอยากจะตื่น
นอนเลยนะลูกนอนเลยดึกแล้วไม่รู้จักหลับจักนอน
เออจ้าจ้า ใครจะไปนอนจริงล่ะรับปากไปงั้นแหละ
สภาพฉันที่เห็นพี่ TikToker ที่ชอบลงคลิป
ต้องเป็นเม้นแรกใจแรกให้ได้เม้นแรกใจแรกค่ะ
จะลงคลิปอะไรไม่สำคัญขอพิมพ์ทันไว้ก่อนทันกับพี่ทันค่ะต้องให้พี่รู้ว่าฉันเห็นคลิปพี่ในนาทีที่เท่าไร2 นาทีค่ะคลิปจะเกี่ยวกับอะไรฉันก็ไม่รู้หรอกนะแต่ฉันกดใจไว้ก่อนใครอย่ามาเว้นว่าพี่ชนะฉันจะปกป้องพี่เอง
สภาพฉันที่หลับไป6 เดือนแล้วเพิ่งตื่นขึ้นมา
ระหว่างที่ฉันหลับไปเกิดอะไรขึ้นบ้างล่ะแกแน่ใจนะว่าพร้อมที่จะฟังอ่ะ
อ๋อยพร้อมอยู่แล้วมีอะไรก็ว่ามา
แผ่นดินไหวไว้แกแผ่นดินไหวในกรุงเทพแกคิดดูคือตึกสูงๆคือขยโยกขยเยกขยโยกขยเยกอย่างนี้เลยถ้าเกิดว่าแกไปดูข้างบนคือแกเห็นแบบว่าน้ำในสระว่ายน้ำของพวกคอนโดคือไหลลงมาเลยนายกใหม่ด้วยนะจ๊ะจากอุ๊งอิ๊งเป็นอนุทินแล้วล่าสุดอนุทินคือยุบสภาแล้ววันดีคืนดีจ้ะถนนยุบลงไปจ้ะยุบถล่มลงไปเลยเป็นรูเบลเลอร์บาร่าแกน้ำท่วมภาคเหนือจ้ะน่านเชียงใหม่เชียงรายคือท่วมไม่ไหวท่วมมิเรื่องเศร้าบ้างนะแกดูสิฉันใส่เสื้อสีดำอะสมเด็จพระพันปีหลวงสวรรคตแล้วนะเว้ยหาดใหญ่อะน้ำก็ท่วมแกแบบว่า5 วัน 6 วันคือท่วมแบบสูงมิดหัว2 ชั้น 3 ชั้นเลยโคตรเศร้าชายแดนก็ตอนนี้รบกันไม่ไหวคือก่อนหน้านี้รบกันแล้วก็หยุดไปแล้วตอนนี้มารบใหม่แล้วแกรบแบบจริงจังมากแกเอาแกจะไปไหน
ตอนนี้ฉันขอหลับแล้วไม่รู้อะไรเลยดีกว่าแกมันหนักหน่วงเกินไป
ยังไม่จบเลยนะว่ายังมีอีกเยอะเลยแกตื่นมาฟังกันก่อน
วันหยุดยาวคนอื่น
จะไปเที่ยวทะเลจะไปเที่ยวทะเลชิคชิคเก๋ๆแบบนี้ก็จะไปเดินห้างแบบเลิศเชิดเชิด glam glam อะไปนั่งคาเฟ่กินขนมอร่อยอร่อยถ่ายรูปชิคชิคไปดูหนังดีกว่า
ตัวฉัน
ใครจะไปเที่ยวไหนจะไปกินที่ไหนไปคาเฟ่ตรงไหนตามสบายเลยจ้าทางนี้ขอนอนก่อนไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก
วิธีทำให้สิวหาย ช่วงนี้หน้าเป็นสิวว่ะ
ทำตามนี้นะจ๊ะต้องทำตอนเช้าเท่านั้นนะจ๊ะตักข้าวมา5 ทัพพีจากนั้นใส่กลับให้เต็มที่เต็มเหนียวเดินไปหน้าบ้านเทข้าวทิ้งไปให้หมดแล้วก็ไม่ต้องกินอะไรทั้งนั้นนั่งรอพอตอนสายก็จะหิวสิวก็จะหาย
อุตส่าห์ตั้งใจฟังว่าจะมีสาระ วิธีลอกการบ้านคนสมัยก่อน
แม่จ๋าเร็วๆหน่อยจ้าหนูต้องรีบไปโรงเรียน เอ้าทำไมวันนี้รีบไปโรงเรียนจังล่ะ ยังทำการบ้านไม่เสร็จเลยต้องรีบไปต่อคิวลอกการบ้านจากเพื่อนนะสิ เจ้าเด็กคนนี้นะนี่พลอยพลอยทำการบ้านเสร็จแล้วใช่ไหมอะเสร็จแล้วจ้า โอเค งั้นเราขอลอกเป็นคิวแรกเลยได้ไหม โอ้ยคิวแรกไม่ทันแล้วเขาจองไปตั้งหลายคนแล้วลองไปถามติตีดู โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลอกต่อจากติตีก็ได้
คนสมัยนี้ ฮัลโหลอิซาเบลล่าทำการบ้านเสร็จแล้วใช่ปะช่วยรบกวนส่งมาให้เราด้วยนะ เฮ้ย thank you มากเลยเพื่อนจูบูแม่ทำไมถึงสบายขนาดนี้เนี่ยลอกได้แบบชิวๆแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วพัฒนาการการตั้งชื่อ100 ปีก่อน
ข้าเพิ่งคลอดลูกออกมา ข้าควรจะตั้งชื่อมันว่ากะไรดีหลานข้าคนนี้ตัวแดงยิ่งนัก ข้าคิดว่าเจ้าควรจะตั้งชื่อมันว่าไอ้แดง กระนั้นหรือ ข้าจะตั้งชื่อมันว่าไอ้แดงเยี่ยงที่เจ้าพูด ไอ้แดงลูกแม่
50 ปีก่อน
คลอดลูกมาใหม่อีกคนนึง คนโตอ่ะชื่อพี่ใหญ่ คนกลางชื่อกลาง ไอเนี่ยเพิ่งคลอดก็ต้องชื่อน้องเล็กละกันเนาะ จะได้เป็นใหญ่กลางเล็กพอดี
10 ปีก่อน
ชื่อลูกเป็นอะไรที่คิดไม่ตกคือแบบต้องคิดให้ดีนะ ต้องเอาวันเดือนปีเกิดไปดูให้ดี แล้วก็ต้องเป็นชื่อที่ไม่มีกาลกินีอยู่ในชื่อ ชื่อของลูกฉันนะ จะต้องดีที่สุด เกิดวันจันทร์ห้ามมีสระใดๆทั้งสิ้นบนชื่อ ฉันจะให้ลูกฉันชื่อว่าธรรมดา ชื่อเล่นชื่อน้องทัน โอ๊ย เก๋กูดอลัง
ปัจจุบัน
ชื่อสมัยนี้พยางค์เดียวถือว่า out มาก ต้องมีสองพยางค์แล้วก็จะต้องเป็นแบบชื่อที่เก๋ๆ จะต้องแบบว่าเป็นที่จดจำโอเคไหมฉันจะตั้งชื่อของลูกฉันว่า หอมดิน เป็นไง เก๋ชิปะล่ะหอมดินลูกแม่กิจการของเราจะต้องเจริญรุ่งเรืองเพราะว่าชื่อของลูกเนี่ยดีที่สุด
ในอนาคต
ตั้งชื่อลูกสองพยางค์เป็นอะไรที่ ancient มากโบราณมาก ตอนนี้ใครๆก็ตั้งชื่อลูกมากกว่า 5 พยางค์กันทั้งนั้น แล้วก็ต้องไม่ใช่ภาษาไทยด้วยนะต้องเป็นภาษาละติน หรือไม่ก็ภาษากรีก หรือไม่ก็เป็นภาษาที่มันตายไปแล้วอะถึงถึงถึงซาฮูระลาเลดลาลาเป็นไง จะเป็นบรึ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 ปิมพวกนั้นนะธรรมดาไปละเอาอย่างนี้ดีกว่า ชื่อว่าน้องบรึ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 เฮีย <laughs> ไม่มีใครเหมือนแน่นอน